และในครั้งนี้ฉันคงต้องยอม ให้เธอไป ยอมหมดทั้งใจ และในครั้งนี้ฉันคงต้องยอม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial แล้วก็ ของแท้ต้องกินกับกา ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปครับ ก็ในครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสอนในการอัดเสียงร้องเข้าไปใน Logic คราวนี้เราสามารถที่จะอัดเสียงร้องเข้าไปใน Logic ได้แล้วถูกไหมสมมุติว่าผมมีเสียงร้องที่หล่อเท่นะครับ แล้วผมก็ร้องออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะ
และในครั้งนี้ฉันคงต้องยอม ให้เธอไป ยอมหมดทั้งใจ
อ่ะแล้วก็สมมุติว่าผมทำ beat เป็นนะครับ แล้วผมก็ทำ beat ไว้แล้วนะครับ อ่าเราก็จะเอาสองสิ่งนี้มารวมกันนะครับ เสียงร้องกับ beat ทำยังไงให้มันเข้ากัน วันนี้เราจะมาดูกันครับอ่าก็โดยเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะบอกก่อนว่าการ mix เสียงร้องเนี่ย เอ่อจะมีอยู่หลักๆสามขั้นตอนด้วยกันนะครับ ที่เราสามารถทำได้แล้วกันอ่าผมจะพูดอย่างนี้ ก็จะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้อ่ามันจะอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็อ่า Channel อี คิว เราก็สามารถที่จะ ปกติผมจะกดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น low cut แล้วก็ตัดย่านประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่สักร้อยกว่าๆแต่ว่าแต่ว่าเนื้อเสียงของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ คนที่มีเสียงทุ้มเนี่ย เราจะสามารถตัดอย่างนี้มากไม่ค่อยได้ ผมพูดแล้ว เราจะไม่สามารถตัดแบบนี้มากได้นะครับ เออ พูดผิดพูดถูก ขออนุญาต สักครู่ นะต่อไปนี้จะพูดผิดทั้งหมดครับ ผมจะบอกว่าคือเนื้อเสียงของคนเราไม่เหมือนกัน การที่เราตัดย่านนี้เนี่ยเพื่อที่จะตัดเสียงรบกวนทุกอย่างนะครับเอ่อเสียงรบกวนส่วนมากจะมาในรูปของย่านเสียงที่มันต่ำอ่ะ อย่างเช่นเอ่อเสียงที่มันทะลุกระจกมาอะไรเงี้ยนะครับเอ่อลักษณะของเสียงเนี่ยมันจะเป็นย่านเสียงที่ต่ำนะ ผมก็ทำการแก้ปัญหาโดยการตัดย่านนี้เลย แล้วก็บางทีเนี่ยห้องที่เราอัดเนี่ยบางทีถ้าเกิดเป็นห้องใหญ่ๆ แล้วก็มี reverb อะไรเข้าไมค์นะครับ ตัดอันเนี้ยมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการความชัดเจนของเสียง ผมก็แนะนำให้ boost ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็พอเรา boost ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยอ่ะเรากดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ boost ขึ้นมาอย่างนี้ เห็นปะแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ mouse wheel นะครับ mouse wheel ก็คือระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยในการปรับเลื่อน อ่ะ สนุกดีเหมือนกันนะ เอาที่เราพอใจนะครับ เอาที่เราคิดว่าดี ที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเสียงที่อัดมาด้วยนะครับ บางคนจะชอบเป็นแบบนี้นะ ก็คือเป็น high shelf แบบนี้ เพื่อที่จะทำให้เสียงมีความใสมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเสียงพวกซอโซ่สอเสืออะไรอย่างนี้ มันก็จะเข้าไมค์มากขึ้นนะครับผม อ่าแล้วก็จะบอกว่าคือมันสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ อี คิว เนี่ยผมสามารถที่จะใช้เป็น surgical อี คิว ผมจะลองอสาธิตให้ดูนะฮะ
ยอมหมดทั้งใจ
จะสังเกตได้ว่าคำว่าทั้งใจเนี่ยมันจะมีความกระแทกของเสียงอยู่นะฮะ
ยอมหมดทั้งใจ
บางทีเราสามารถทำได้ก็คืออการที่เดี๋ยวผมจะลองลูปตรงนี้ดูก่อนนะ วิธีการลูปก็คือผมได้กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นอันนี้มาถูกไหมเราก็เอาตรงปลายของมันนะครับ มาชนกับตรงข้างหน้าของมัน อ่ะลากมาอย่างนี้นะ เอาให้เป็น area ที่เราต้องการจะลูปนะครับ ซูมก่อน ซูม ซูม อ่า
ยอมหมดทั้งใจ
อ่าผมจะเอาแค่นี้คำว่ายอมหมดทั้งใจนะฮะเอ่อสิ่งที่มันทำคือมันก็จะลูปให้แค่นี้นะครับ
ยอมหมดทั้งใจ ยอมหมดทั้งใจ
อ่าตอนนี้เราจะเจาะแค่ท่อนนี้เลยนะ ก็ผมจะมาดูก่อนว่าคำว่า
ยอมหมดทั้งใจ
คำว่าทั้งใจนะครับ มันจะมีความกระแทกของเสียงอยู่ สิ่งที่ผมทำได้คือผมสแกนได้ครับ
ยอมหมดทั้งใจ
ผมสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ก็คือเอ่อทำการเอา อี คิว ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ทำการสแกนหาว่าไอ้คำว่าทั้งใจที่มันที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยเอ่อมันอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็ส่วนมากก็จะทำเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็สแกนหาไปอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะฮะ
ยอมหมดทั้งใจ ยอมหมดทั้งใจ
ประมาณนี้
ยอมหมดทั้งใจ
อ่า
ยอมหมดทั้งใจ
ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่แปลกใจที่มันจะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะเป็นเสียงแบบว่ามันไม่ มันไม่ได้ทุ้ม แล้วก็มันค่อนข้างไปในทางแหลมๆนะครับ อันนี้ก็เป็นย่านความถี่ที่ผมคิดว่ามีปัญหาอยู่ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถปรับ ดี บี ลงมา อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าไอ้ส่วนที่มีปัญหาคือตรงนี้ถูกไหมอ่า ตอนนี้เราบูสต์เพื่อเพื่อให้เราเห็นปัญหามากขึ้นนะครับ พอเรารู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เราก็จะ ลดลงมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปรับพวก คิว อะไรอย่างนี้
ยอมหมดทั้งใจ
มันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ปรับเยอะมากขนาดนี้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินเนื้อเสียงนะเอ่อถ้าเกิดเราไม่แน่ใจนะครับ เราสามารถที่จะกด compare ตรงนี้เพื่อที่จะดูก่อนหลังได้ อันนี้คือแบบไม่มีอะไรเลย
ยอมหมดทั้งใจ
ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปนะฮะ
ยอมหมดทั้งใจ
คือมันก็ไม่ได้เห็นผลมากขนาดนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง อ่ะ จะได้เห็นผลกัน
ยอมหมดทั้งใจ
แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าเนื้อเสียงมันก็จะไปด้วยนะครับ บริเวณนี้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบวิธีนี้นะครับอาจจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คืออ่ามันจะมีตัวนี้ครับ อยู่นี่ครับ Dynamics แล้วก็ De-esser นะครับ อันนี้จะเป็นคือหน้าที่ของมันคือเหมือนกันเลย เอาไว้ detect พวกซอโซ่สอเสืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เขาก็จะเป็นปลั๊กอินที่มากับ Logic เลย
ยอมหมดทั้งใจ
เนี่ยมันจะ detect นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีพวกเสียงที่มันบาดหูเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับผม แล้วก็ reduct ก็คือส่วน ดี บี ที่มันเกินมา อันนี้ก็จะเป็น indicator บอกนะครับ
ยอมหมดทั้งใจ
เห็นไหมคำว่าทั้งใจอย่างที่ผมบอกก็จะเป็น detect ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ reduction ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ พวกศัพท์เทคนิคอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปจำนะครับ เอาเป็นว่ามันดีนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะฮะวันนี้ก็ทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็มาสอนวิธีการหา บี พี เอ็ม แล้วก็การใช้ อี คิว โดยเบื้องต้นกับเสียงร้องนะครับ สิ่งที่ผมสอนเนี่ยผมก็ดูมาจากฝรั่งนะว่าเขาทำยังไงกัน มีวิธียังไงในปัจจุบันบ้างที่ทำให้เสียงร้องมันดีขึ้น แต่ว่าพอเรา อี คิว ตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการ compress แล้วก็การใส่ reverb หรือว่า delay อะไรต่างๆนะฮะ เป็นพวก modulation ผมจะเอาไว้สอนคลิปหน้าๆแล้วกัน ใครที่มีคำถามอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้ใน YouTube Comment section นี้ก็คงจะดูอยู่ใน YouTube อยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องคอมเมนต์ในนี้นะฮะ แล้วก็ Instagram นะครับกับ Facebook ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ แล้วก็ถามคำถามอะไรก็ได้นะฮะวันนี้ต้องขอโทษด้วยว่าพูดผิดเยอะ เพราะว่ากาแฟแก้วที่สองแล้วครับ วันนี้มีงานต้องทำเยอะนะฮะ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ให้น้ำตาที่เก็บไว้ได้ไหลลงออกมาสักที และในครั้งนี้ฉันคงต้องยอมให้เธอไป